ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามายาวนานหรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ก็ขอให้ชมคลิปให้สนุกแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณ What the Puck 2297 ด้วยนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าดูพี่มาหลายปีขอส่งค่าไฟให้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณวาชาบิน้อยนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับคนนี้ส่งเข้ามาประจำเลยนะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณคุณอัศนี GG Easy นะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าปืนแรงสะใจจริงๆครับพี่เจ้า 60 GP รบกวนพี่นิกช่วยทำเจ้า 279E ให้ชมหน่อยครับผมลืมวิธีเล่นมันไปแล้ว ต้องขอให้พี่นิกรีวิวแนวทางการเล่นให้หน่อย3 mark แต่ลืมวิธีเล่นกลับมาเล่นรู้สึกโดนยิงง่ายไงก็ไม่รู้ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะเพราะว่าคันนี้ผมยังไม่มีนะสำหรับ 279E นะครับถ้าผมมีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ ขอขอบคุณคุณ AKA สิงห์ไทยแลนด์นะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่าผมเป็นสมาชิกใหม่ครับพี่ได้ดูคลิปพี่แล้วผมคงไม่มาช้าไปใช่ไหมครับแต่ละคลิปอย่างมันกำลังย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆครับพี่ ขอบคุณมากครับผมยังไงก็ไม่มีวันช้านะก็คือเข้ามาก็ดีใจแล้วนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่ง Super Thanks เข้ามานะครับ donate เข้ามาหรือว่าจะสมัครสมาชิกทุกท่านเลยนะครับขอขอบคุณมากจริงๆรวมไปถึงคนดูที่เข้ามาดูกันประจำด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Mars หรือว่าโปเกโต้46 ใส่ skin Mars นะครับ ในเกมนี้นี่ผู้เล่นชื่อ AA Off นะครับหรือว่าคุณ Off ของเรานั่นเองนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนะครับวันนี้ก็มาให้ชมกันแล้วนะครับ อยู่ใน map ทรุนด้าเกิดทางฝั่งใต้นะครับแล้วก็เข้ามาเล่นทาง บนเขาครับยึดเขาได้แล้วด้วยขึ้นมาก็1นัดเข้าไปใส่ WT ครับ2นัด3นัดหมดแม็กครับได้มา723ครับ แม่ ติดเทอร์โบมาครับปรับเสถียรมา แล้วโหลดใหม่ครับตรงนี้ ยึดเขาได้ครับแล้วก็อยู่ในห้อง tier 9ซะด้วย ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 8 tier 9นะครับเมื่อกี้ก็ซัด tier 9ไปครับ WT โหลดเสร็จครับขึ้นมาเห็น CC1 Mark II ด้านข้าง1นัด2นัด3นัดครับคมคมครับ เอาลูกธรรมดามาเล่นซะด้วย25นัดลูกทอง20ครับอุ้ยติดเพื่อนครับ ดีตรงที่ว่าในเกมนี้ไม่มีจอนไม่มีอาร์ตี้ครับ เล่นบนเขาได้สบายครับ โหลดใกล้เสร็จก็ เข้าประจำตำแหน่งครับเตรียมพร้อมทางนี้ หลายคันอยู่แล้วคันที่เห็นโอ้โหยิงไฟไหม้ครับสโกด้า T50 2นัดไปอีกนัดหนึ่ง เขายิงสวนก็ไม่โดนครับ แม่ พริ้วใช้ได้ฮะพริ้วใช้ได้เลย3ชุดไปละ 2,300 ครับ รีด damage แบบสุดๆเพื่อนเห็นซู130กำลังวิ่งครับ คุณออฟขึ้นมาก็1นัดไปครับอีกนัดหนึ่ง2นัดครับโหลดไม่ทันครับโหลดนัดสุดท้ายไม่ทันเมื่อกี้เอ้าเพื่อนโดน อะไร เพื่อนโดนบอซิกครับตรงนี้ครับไอซู152ครับมีอยู่นัดหนึ่งก็แจกไปก่อนครับ <laughs> แจกจ่ายแบบทั่วถึง นะ ด้านหลังครับไคสเลอร์เคครับ แต่ขึ้นมาเห็น Type Four ครับโอ้โห Type Four Heavy แล้วลูกธรรมดาจะไปเจาะยังไงล่ะพี่ด้านหน้าแบบนี้ พยายามจิกหัว ไม่จิกครับ ยืนนิ่งๆไว้ก่อนครับ รอครับ ไคสเลอร์เคไม่ได้ครับ Type Four อีกทีหนึ่ง ดูท่าแล้ว ยิงไม่เข้าไม่ยิงดีกว่านะครับ น่าจะรอจังหวะด้านข้างแบบนี้นะ ด้านข้างแบบนี้ก็ยังไม่น่ายิงเท่าไหร่มี ลุ้นๆนะเหลืองๆอยู่เหลืองๆอยู่ ไม่ชัวร์ไม่ยิงครับแต่ด้านบนครับชัวร์ๆครับ1นัดครับสำหรับไอซู152 2นัดก็เรียบร้อยไปเก็บไป1คิวครับ เอาชัวร์ๆครับไม่ชัวร์ไม่ต้องไปยิงมัน <laughs> เปลืองกระสุน53 TP ตรงนี้ครับ1นัดหัวแท็กไป2นัดหัวแท็กไปอีกทีหนึ่ง3นัดแท็กล้วนๆครับ แท็กล้วนๆเพื่อนยิงซ้ำเมื่อกี้ก็ได้ชี้เป้าไปด้วยนะเพราะเราตัดแท็กไป โหลดครับ จะหนีไปไหนหนึ่งนัดที่แท็กเหมือนเดิมครับ แม่ เสียดายว่ามีแค่นัดเดียวนะเพราะว่าเขากำลังหนีก็ต้องรีบหน่อย อ่ะอีกนัดหนึ่ง ทันไหม กำลังหนีอีกแล้วนะครับกำลังหนีอีกแล้ว ได้อยู่ครับเผลอๆครับเล่นทีเผลออยู่แล้ว โหลดนัดที่2ใกล้เสร็จครับไอรอนอาร์นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เหลืออยู่คันเดียวไอรอนอาร์นี่ครับ แต่ลงไปคงไม่ไหวแล้วก็ด้านหลังครับอูเดส16กำลังจะขึ้นมาครับ แทรกซึมมาจากทางไหนโอ้ยมีไทโฟมาด้วยนะ มีของหนักมาด้วยนะ น่าจะเจาะตรงกลางมา ตอนนี้โหลดเป็นลูกทองแล้วนะครับ ด้านข้างแบบนี้ยิงได้ครับแต่ว่า โดนเขาสวนก็หนักอยู่เหมือนกันนะ2นัดครับอีกนัดหนึ่ง ได้โอ้โดนมา600 โดนมา600ครับ673บอกแล้วว่าโดนสวนมาก็หนักอยู่ โอ้โดนครั้งแรกก็ลอกไปครึ่งหลอดนะ หายไปครึ่งหลอดเลยทีเดียว แต่ก็ได้มา3นัดนะก็ถือว่าคุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> คุ้มหรือเปล่าไม่รู้ อูเดส16ครับอีกคันหนึ่ง หายไปแล้ว มองไม่เห็นนะครับไม่รู้ไปไหนอ๋อไปโยกไปฝั่งนู้นแล้ว อุ้ยด้านหลังครับไอรอนอาร์นี่ยังดีว่ายังหลบทันนะ อูเดส16ครับกำลัง วิ่งไปทางฝั่งตะวันตกก็กดหัวมา1นัดครับ2นัดโดนด้วยนะครับโดนด้วยนะ อยู่บนเขาอยู่บนที่ทำเลดีๆนี่มันดีจริงๆนะ โอ้เพื่อนไปซะแล้วครับไปไปมามาสกอร์ตอนนี้8-9ครับแล้วก็ไอรอนอาร์นี่กับ CC1 Mark II กำลังขึ้นมาบนเขาครับ แม่จิกหัวไหม1นัดครับจิกหัวไป2นัดครับ คือยืนแบบแลกไปเลยนะ แลกไปเลยครับยอมโดนครับโดนมา300กว่ายิงไป600กว่าครับ ได้กำไรอยู่แต่ว่าสะบักสะบอมอยู่เหมือนกันนะ ต้องหนีครับต้องทิ้งเขาแล้วตอนนี้ สกอร์9เท่าครับ คุณออฟไม่ได้ทิ้งนะ ลงฝั่งนั้นแล้วก็อ้อมมาฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง มาดักยิงนะกะว่าจะได้สัก อีกสักชุดหนึ่งก็ยังดีนะสำหรับ CC1 Mark II ถ้าเขาขึ้นมา9-10ครับตอนนี้โอ้โหต้องกลับไปเดฟแล้วคราวนี้ CC1 Mark II ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วหรือว่ายังไม่ขึ้น แต่ว่านานเกินไปแล้วนะครับ ก็โยกออกมา ตรงนี้ชะโงกไปดูไอรอนอาร์นี่ได้ครับCC1 ขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่า ทำอะไรไม่ได้แล้ว รอครับ เจอไอรอนอาร์นี่ครับเพื่อนเห็น คุณออฟโยกไปเล่นทางฝั่งตะวันตกครับ เพราะว่ามี CC1 Mark II ในทีมของเรานี่เขา เข้าไปบวกกับ Bluver และบอซิกอยู่นะครับ ก็เข้ามาช่วยแจมครับแม่ นิดเดียวนะ ออกมาเมื่อกี้นิดเดียวนะ เห็นอยู่นิดนึงครับซัดหัวเข้าไปครับ1นัด2นัดไม่โดนครับ น่าจะติดซากอยู่เมื่อกี้ ลูเวอร์ถ้าออกมาก็โดนแบบนี้แหละครับ เก็บลูเวอร์ไปเป็น3 kill ครับ ฝั่งตรงข้ามพยายามจะดันกันเข้ามานะ มีช่องยิง CC1 Mark II ไหม ไม่มีครับ ได้แล้วครับช่องเพจล่างคมๆไป 245 ได้ track ด้วย อีกนัดหนึ่งเรียบร้อยครับ สวยๆเลย โอ้โห สวยๆครับ 4 kill ตรงนี้ RHM บอซิกครับ อันตรายอยู่นะครับ เขายิงเรานี้นัดเดียวล่วงเลยนะ เห็นแล้วครับ คุณออฟ โยกมาอีกทีหนึ่งนะครับ มารับ RHM บอซิก แล้วก็มีโบลาดนะ ตามมาเล่นด้วย พุ่มนี้ดีกว่า เห็นแล้วครับ มีช่องให้เห็นอยู่นิดนึงนะ แต่ว่ายิงไม่ทัน ยิงได้แล้ว1นัดนะ นัดเดียวพอครับ ไม่เสี่ยงครับ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ เพราะว่าเขาสวนมานี่ ถ้าโดนก็เรียบร้อยครับ นัดเดียวรู้เรื่องเหมือนกันนะ 12-13 ครับ ก็คือเหลืออยู่2คันน่ะ เหลือคุณออฟกับ T28 Prototype นะครับ แล้วคุณออฟนี่ ปีนขึ้นมาล้วงครับบอซิกเห็นครับ เห็นท้ายอยู่นิดนึงนะหนึ่งนัดเข้าไปสองนัดเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้โห แล้วไฟไม่ติดแน่นอนครับเพราะเห็นแต่ท้ายแบบนี้ แล้วก็โหลดใหม่เป็นลูกปกตินะเพราะว่าลูกทองเหลือแค่2นัดครับแล้วก็ พยายามจะเข้าไปเก็บอูเดส16อูเดส16ยังเผลออยู่นะครับยังเผลออยู่มีช่องอยู่ตรงนี้ ออกมาปุ๊บเรียบร้อยครับ snap ไป6 kill ครับ สวยๆ เหลือคันสุดท้ายไอรอนอาร์นี่เหมือนจะหันหน้ามาทางนี้ด้วยนะครับ ยังไงครับ เหลือเลือดอยู่390จะแลกเลยไหมแลกเลยครับออกมา1นัดเด้งครับ นัด2เด้งครับ นัด3ตรงไหนดีแท็กครับ250แล้วเพื่อนเอาไว้เพื่อน คุณออฟบอกว่าขอนะ <laughs> ที28เข้าไปรับให้หน่อย เพื่อนบอกว่าที28บอทโอเอาเองก็ได้ครับแม่ <laughs> สแนปเองก็ได้ครับ6 kill พอดีเลยนะ6 kill พอดีพอดิบเลย แม่ในเกมนี้นี่เรียกว่าครบทุกรสชาติจริงๆนะทั้งรุกทั้งรับทั้ง trade ทั้ง auto นะโอ้โหครบจริงๆนะสนุกจริงๆนะก็ M แตกไปเรียบร้อยนะได้เอ็ด Tanker นะครับได้เหรียญเลวาไลโฮมาด้วยนะครับทำลาย TD 2 คันที่ tier สูงกว่านะครับใน1เกม Tanker Sniper ครับ High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun พอดีเลย6 kill นะครับแม่โหดมากโหดมากใจคอนี่แบบกะเอาให้ได้จริงๆแล้วก็ได้จริงๆชื่อในเกมก็ AA off underscore นะครับยิงไปทั้งหมด 8,294 damage เลยนะครับ6 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆนี้ 2,175 โอ้สูงจัดเลยนะครับยิง 41 นัดเข้าเป้า 39 เจาะเกราะ 37 นะครับ damage รวม 8,200 นะครับแล้วก็มี assist อีก 365 เป็นบัญชีพรีเมียมหาค่าซ่อมไป 7,000 ค่ากระสุน 93,000 แล้วก็ยุทธปัจจัย 20,000 งานนี้ก็ยังเหลือใช้ถึง 130,000 นะครับเพราะว่าเปิด boost ส่วนตัวด้วยอะไรด้วยนะครับก็เป็นรถที่ดีอยู่แล้วนะคันนี้มาหรือว่าโปเกโต้46เนี่ยเหมือนกันนะครับเป็นรถที่เอาเรื่องอยู่แล้วด้วยแล้วก็มาเจอผู้เล่นระดับนี้เนี่ยเอาเรื่องเข้าไปใหญ่นะครับสนุกมากๆนะมันมากๆเลยสำหรับเกมนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณออฟด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้คาราไปก่อนสวัสดีครับ